เกิดอะไรขึ้นชาวเน็ตแห่ให้อภัยแม่ 100% วันนี้ 27 พฤษภาคม 65 เวลาประมาณ 13.30 น.ณ อาคารรัฐสภา สส.เต้มงคลกิตติ์อัจฉริยะและแม่แตงโมได้ออกมาพร้อมกันแถลงข่าวจะดำเนินคดีของแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมโดยทีมทนายของอัจฉริยะได้รับการแต่งตั้งจากนางพนิดาสิริยุทธโยธินอย่างเป็นทางการให้เป็นทีมทนายคดีแตงโมนับแต่นี้เป็นต้นไปส่วนทางสส.เต้จะช่วยเป็นที่ปรึกษาและดูแลคุณแม่ในช่วงที่คดีความยังดำเนินการอยู่และบางช่วงบางตอนคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เสียใจมากๆคุณแม่เสียเวลาไปเต็มๆในระยะเวลา3เดือนต่อไปนี้คุณแม่จะสู้เพื่อลูกแม่อยากให้คดีของแตงโมเกิดความยุติธรรมและเกิดความถูกต้องที่สุดและต่อมานายอัจฉริยะได้แถลงข่าวต่อมีบางช่วงบางตอนได้พูดถึงแตงโมบอกว่าน้องแตงโมหายไปตั้งแต่เวลา 22:12 น.ถึงเวลา 22:32 น.ในช่วงเวลานี้น้องไม่อยู่บนเรือแล้วซึ่งระหว่างที่นายอัจฉริยะแถลงอยู่นั้นทำให้นางพนิดากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ก้มหน้าร้องไห้ออกมาช็อตนี้ทำให้ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจแม่กันเป็นจำนวนมากครับอาทิเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสงสารคุณแม่แล้วค่ะแม่สู้นะสู้ๆนะคะคุณแม่สู้ค่ะคุณแม่เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะคุณแม่สู้ๆสงสารคุณแม่เป็นต้นครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ